เนื่องด้วยเทศบาลนครพิษณุโลกเริ่มดำเนินโครงการปรับปรุงถนนนเรศวรเชื่อมถนนเอกาทศรถตั้งแต่สะพานเอกาทศรถถึงทางแยกถนนราเมศวรมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะดำเนินการปรับปรุงคันทางเดิมข้างบ่อพักที่ทรุดเสียหายปรับปรุงฝาท่อพักเป็นเหล็กหล่อหรือผิวถนนลาดยางเดิมปูแอลฟาสติกคอนกรีตหนาเฉลี่ย ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมตรและตีเส้นจราจรรวมระยะทาง แปดร้อยสิบเก้า เมตรโดยการปรับปรุงในครั้งนี้จะมีการรื้อผิวถนนลาดยางเดิมและปูแอลฟาสติกคอนกรีตถนนนเรศวรและถนนเอกาทศรถถึงทางแยกถนนราเมศวรซึ่งจะมีการประชาสัมพันธ์ให้ทราบก่อนเข้าดำเนินการโดยเทศบาลนครพิษณุโลกมีการวางแผนการทำงานปรับปรุงการก่อสร้างถนนให้มีผลกระทบต่อประชาชนน้อยที่สุดซึ่งทางผู้รับจ้างได้ส่งแผนปฏิบัติการคาดว่าจะแล้วเสร็จภายใน สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ก็จะเป็นการซ่อมบ่อพักปูผิวจราจรใหม่ตีเส้นทำให้ถนนสวยงามเรียบร้อยขึ้นอันนี้ก็เป็นโครงการซึ่งคงจะใช้เวลาสักพักหนึ่ง สัญญาเสร็จสิ้นประมาณสามสิบกันยายนนี้ก็อาจจะมีความไม่สะดวกบ้างในเรื่องของระบบจราจรแต่เราพยายามจะทำงานเนี่ยให้รวดเร็วแล้วก็ให้เกิดความเสียหายแล้วก็ เหตุเดือดร้อนรำคาญเนี่ยน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ก็ต้องขออภัยพี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทางตรงนี้ด้วยนะคะถ้าหลีกเลี่ยงได้ท่านก็พยายามหลีกเลี่ยงไปเส้นอื่นก็ได้เราจะพยายามปิดผิวจราจรให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยค่ะ